สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนล่าสุดกันอีกคู่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่ง เนื่องจากฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวถอนตัวออกไปทางผู้จัดหามวยมาแทนในพิกัด หนึ่งร้อยหก ปอนด์ต่อ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ครับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมแดงสองพยัคฆ์ยูฟ่ามุมเด็กเซียนอายุ สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวัดสมุทรปราการซ้อมที่ค่ายมุมเด็กเซียนชื่อเดิมสองพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักจังหวะสาดแข้ง มีหมัดตามโต้แรงมีลูกหักลูกเทเข้าออกรวดเร็วครับ สามไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยก ห้า เพชรประภาพรสอเตชพันธ์กันยายน หกสิบห้า แพ้คะแนนฉลามทองลูกคลองตัน ตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนวันผู้ใหญ่เกียรติวินัย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสภาเพชรสิงห์สมัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดปัตตานีซ้อมที่ค่ายสิงห์สมัยชื่อเดิมแหลมเพชรสิงห์สมัย เป็นมวยขวาล็อกลัดมัดตีปั้มในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเดินชนห้ายกครับ สามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบห้า แพ้คะแนนเพชรป่าศักดิ์สโสภิต ตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนอุดรน้อยออูดอุดรตุธันวาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตร เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วคู่นี้ชอบไปที่เชิงมวยสมองมวยสภาพร่างกายการเตรียมตัวความรวดเร็ว มวยยืนในรายการ บรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัววันนี้ออกไปที่ สองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนจะบทชนะสภาเพชรสิงห์สมัยไปได้อย่างสนุกเร้าใจมันทุกยกครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันให้อีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้ปีใหม่นี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีกระต่าย และโชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ